นี่ค่ะผักเป็นเครือนะคะผัก นี่ก็คือกินคู่กันอร่อยมากค่ะ มาเลยค่ะจะรับประทานให้ดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงนี่เลยค่ะเขากินอย่างนี้กินคู่กันนะคะกินแบบสดๆอร่อยค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายมีบัวตัวนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแกงหน่อไม้ ในกรุงเทพต้องเป็นคนอีสานมาขายค่ะ มันจะมีผักเนี่ย ใครเคยกินผักนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ มีมีบัวตัวนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแกงหน่อไม้ อืม อืม มีข้าวเหนียวด้วยนะคะวันนี้ข้าวเหนียวก็กระติบใหญ่ๆเลยค่ะพี่ๆขานี่ มีบัวตัวนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแกงหน่อไม้ แต่คนกรุงเทพไม่รู้เขาเรียกผักอะไร แกงหน่อไม้ค่ะ ทำเองนะคะไม่ได้ซื้อค่ะนี่ นะคะแกงหน่อไม้ ใครเคยกินบ้าง นี่ค่ะผักเป็นเครือนะคะผัก นี่แกงหน่อไม้ ผักจะออก มันๆหน่อยนะคะเพิ่งนึ่งเสร็จเมื่อเช้านะคะ มาจ้ามากินด้วยกัน เป็นที่บ้านโอ้โห จะเกิดใน นาที่ปลูกข้าวเยอะมากเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ตอนใหญ่ๆจุกๆนะคะ กินกับผัก เข้ากันเข้ากันแกงหน่อไม้ค่ะ ทำเองนะคะไม่ได้ซื้อค่ะนี่ ใครเคยกินผักนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ เพิ่งนึ่งเสร็จเมื่อเช้านะคะ มาจ้ามากินด้วยกัน จะออกมันๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างคะผักเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าผักแหวนนะคะ แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะจะทำรอบหน้าจะถ่ายคลิปแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดด้วยนะคะ สดน้ำนะคะ ใส่เห็ดด้วยค่ะแล้วก็ ใครเคยกินผักนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ คือกินคู่กันอร่อยมากค่ะ มาเลยค่ะจะรับประทานให้ดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงนี่เลยค่ะเขากินอย่างนี้กินคู่กันนะคะกินแบบสดๆอร่อยนะคะพี่ๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ ได้กินนะคะ ถ้าอยู่บ้านจะมีเยอะ คือกินคู่กันอร่อยมากค่ะ มาเลยค่ะจะรับประทานให้ดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงนี่เลยค่ะเขากินอย่างนี้กินคู่กันนะคะกินแบบสดๆ เป็นที่บ้านโอ้โห จะเกิดใน นาที่ปลูกข้าวเยอะมากเลยค่ะ กินกันนะคะ นี่ค่ะผักเป็นเครือนะคะผัก นี่ มันกรุงเทพต้องเป็นคนอีสานมาขายค่ะ มันจะมีผักเนี่ย จะออกมันๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างคะผักเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าผักแหวนนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ก็ได้ แกงหน่อไม้นะคะมื้อเช้าและนี่ก็จะเป็นผักค่ะ ที่บ้านจะเรียกว่าผักแหวนนะคะแต่ว่ากรุงเทพเรียกผักอะไรไม่รู้ค่ะก็ จะออกมันๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างคะผักเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าผักแหวนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายมีบัวตัวนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแกงหน่อไม้ เป็นที่บ้านโอ้โห จะเกิดใน นาที่ปลูกข้าวเยอะมากค่ะ เป็นที่บ้านโอ้โห จะเกิดใน นาที่ปลูกข้าวเยอะมากค่ะ จะออกมันๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างคะผักเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าผักแหวนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คือกินคู่กันอร่อยมากค่ะ มาเลยค่ะ จะรับประทานให้ดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงนี่เลยค่ะ เขากินอย่างนี้กินคู่กันนะคะ กินแบบสดๆ กลิ่นด้วยนะคะ ผักจะมีกลิ่นเขียวๆนะคะ ถ้าคนไม่ชอบน่าจะกินไม่ได้ แกงหน่อไม้ค่ะ ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะนี่ เป็นที่บ้านโอ้โห จะเกิดใน นาที่ปลูกข้าวเยอะมากค่ะ จะออกมันๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างคะผักเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าผักแหวนนะคะกลิ่นด้วยนะคะ ผักจะมีกลิ่นเขียวๆนะคะ ถ้าคนไม่ชอบน่าจะกินไม่ได้ อร่อยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะจะทำรอบหน้าจะถ่ายคลิปแกงหน่อไม้
เย็น
มี ในกรุงเทพต้องเป็นคนอีสานมาขายค่ะ มันจะมีผักเนี่ย อร่อยนะคะพี่พี่ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะจะทำรอบหน้าจะถ่ายคลิปแกงหน่อไม้ ใครเคยกินผักนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ ไม่ค่อยได้ ได้กินนะคะ ถ้าอยู่บ้านจะมีเยอะ แต่คนกรุงเทพไม่รู้เขาเรียกผักอะไร ใส่เห็ดด้วยนะคะ สดน้ำนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะจะทำรอบหน้าจะถ่ายคลิปแกงหน่อไม้ ใครเคยกินผักนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ ไม่ค่อยได้ ได้กินนะคะ ถ้าอยู่บ้านจะมีเยอะ แต่คนกรุงเทพไม่รู้เขาเรียกผักอะไร